สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม Ultimate Gohan Super Hero ครับ
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี
Ultimate Gohan Super Hero
คนธรรมดานี้คงมีแค่เพียงหัวใจ
อุปกรณ์มีน้อยจังเลย
สำหรับคนอย่างฉันมันดีไม่พอใช่ไหม
son gohan
บอกว่าจะรักใคร ก็เจ็บกลับมาทุกที
โกฮังยืนตรงๆครับ
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้ ต้องโสดข้ามเดือนข้ามปี
อะไรเนี่ย
ที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใคร
ทำไมผมเป็นอย่างนี้เนี่ย
สนใจ จะมีสักคนไหม
ก้มหน้าครับ
ที่ยังไม่มีใคร
เงยหน้า
และอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กัน
ก้มตัวครับ
เบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฝัน
เอนตัว
เมื่อไรมันจะเป็นจริง
เอนได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ กางแขนครับ
ขอแค่ใครสักคนที่ทำให้ฉันหลุด
กางแขนได้ประมาณนี้นะฮะ
แบบนี้ ได้ไหม อยากพบสักทีใครสักคน
หมุนแขนครับ
มีจิตใจที่ตรงกัน
เอ้าหลุด <laughs> เอาอะไรเนี่ยโกฮัง โอ้เป็นอย่างนี้เลย หมุนได้อย่างนี้นะ ศอกครับ ไบเซป ข้อมือ กลางขาครับ
จะเป็นเธอได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใครโปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินไปด้วยกัน
กลางขาได้เท่านี้นะ
ให้เธอมารักกับฉัน
เตะไปข้างหน้า
มารวมแบ่งปัน ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์ไม่บารฝันหรือว่ายามตื่น
เตะไปข้างหลัง ติดตูดนะฮะเตะได้แค่นี้ติดตูดอยู่
ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืนโปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
เข่าครับ ข้อเท้า อ๋อ หมุนได้อย่างนี้ด้วย แล้วก็มีขยับได้อย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีปลายเท้า เป็นหลวมๆฮะ ไปหน้าที่ได้มาเพิ่มอีก2หน้า อ้าปาก กับยิงฟัน แล้วก็หน้าบึ้ง มีอยู่เท่านี้ วิธีเปลี่ยนหน้า อ๋อ ดึงออกมา วืบ แล้วก็ ดึงลง
คนรูปร่างแบบนี้
อ๋อ อันนี้ติดอยู่กับผมหน้านะ
คนหน้าตาไม่ดีคนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ สำหรับคนอย่างฉัน
มือที่ได้มาเพิ่มครับ
มันดีไม่พอใช่ไหม
มือหงิก 2นิ้วครับ
ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอกไม่ว่าจะรักใคร
มือค่อนข้างหงิก 5นิ้ว
ก็เจ็บกลับมาทุกที
เหมือนจะเป็นมือปล่อยพลัง ก็มีติดตำหนิตรงนี้นะ ตรงผมเนี่ย โดยรวมก็โอเคนะฮะ แต่ของก็น้อยไปหน่อย
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้ กอดข้ามเดือนข้ามปี ที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใคร
มาลองทดสอบการใส่ผ้าคลุมของโกฮังดูนะฮะ
สนใจ
อันนี้จะเป็น
มีสักคนไหม
ผ้าคลุมของพิคโคโลนะ
ที่ยังไม่มีใคร
โอ้
และอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กัน
ดี ก็เหมือนจะพอได้นะเนี่ย แต่ว่าข้างหลังไม่มีที่เจาะรูนะฮะ
แต่ฝัน
ก็อาจจะต้องยืนอย่างเงี้ย
เมื่อไรมันจะเกิด
<laughs> อ่ะ ยืนประมาณเนี้ย ยืนหลอกตาได้อยู่
ขอแค่ใคร
ก็คือไอ้นี่มันอยู่ของมันได้เอง
สักคนที่ทำให้ฉันหลุดพ้นเรื่องแบบนี้
ยืนหลอกตาได้นะฮะ แต่ถ้าจะให้ปักไม่มีที่ปักหลังครับ ไม่เหมือนของพิคโคโลแท้
ที่ใครสักคนที่มีจิตใจ
อันนี้จะเป็นผ้าคลุมของมิสเตอร์ซาตานนะฮะ
ที่พร้อมจะรักกับฉัน
อันนี้ก็ ต้องเจาะหลัง
วันคงจะได้พบเจอ
ผ้าคลุมอีกอันนึงครับ ของ Great Saiyaman อันนี้ก็ไม่มีรู เนื้อหาคือไม่อยากซื้อ part เสริมจากไอ้ตัว ที่เขามาเพิ่มนะ อันนี้ไม่ได้เลย ไม่อยู่เลย เข้าสู่ช่วงวัดความสูงของ Ultimate Gohan Super Hero ครับ son goku Super Hero Vegeta Super Hero ครับ Piccolo Super Hero ครับ Gohan Great Saiyaman ครับ Mr. Satan นารุโตะ คูริลิน จอห์นวิก แองจี้ แลนน่า ฮอก broly The Undertaker ปีเตอร์ปาร์เกอร์ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้